สวัสดีครับ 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 สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องแทรกเตอร์โดม Channel ครับผม เจอแล้วครับ เจอแล้วคนขับตัวจริงครับ เจอคนขับตัวจริงเรียบร้อย มาดูครับผม ไป คุยกันครับ <coughs> มาดูว่าเป็นยังไงครับ นู่นครับคนขับตัวปลอมเอา เลี้ยงหลานครับเลี้ยงหลาน <laughs> ตัวจริงมาแล้วครับ มาดูกันครับผม จำปอกจำปอก <laughs> อ่ะมาดูครับ ยิ้มเนี้ยยิ้มเนี้ย <laughs> โอ้โห ลึกมากครับ ตัวนี้นาแปลงเดียวนะครับ แต่ว่าแบ่งเป็นสองงานนะครับ ไถไปทีละงานนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ นี่เลยครับผม ตามหามาทั้งวันครับคนขับตัวจริง อันนี้เจอแล้วครับ เจอแล้ว อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะผู้จริงๆเพิ่งเคยเห็นผู้หญิงอ่ะ ขับรถไถนะครับ ขับรถไถไถนาเนี่ยนะครับ หายากมากครับ ถอยถอย <laughs> มาดูครับผม ก็ เก่งนะเก่งนะผมว่านะครับ เข้าเกียร์นี่ชิวเลยครับ ถอยอีกถอยอีก เอา เอาแล้ว โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ขับรถไถเฉยเลยครับ เจ๋งเลยแจ๋วเลยครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับจิ๋วแต่แจ๋วที่มาคำว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ โอ้โห โอ้โห ดูการเข้าเกียร์เลยครับ เซียนมากๆ อือหือ อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนจะจบนะครับจะทำยังไงนะครับเอามาดูครับ อย่างไรต่อนะครับ โอ้โห แล้วเปิดร่องกลางคือตรงเลยนะครับ เก่งจริงๆ จะเก็บหัวงานเหรอ เออ โอ้จริงว่ะ ซิงซิงแน่ซิงซิงแน่ ไอ ไอ เอาซิงซิงแน่ซิงซิงแน่ <laughs> โอ้โห เซียนจริงๆครับ ไป อืมเกียบกริบเลยครับ โอ้โห นะครับผมตัวเล็กๆผมขับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ โอ้โห ขับยากมากนะครับตอนนั้นคลัตช์แข็งนะครับ ค่อยๆฝึกมาครับตอนนั้นได้ทำเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นไถนะครับไถก็ทำนะครับปลูกอ้อยอะไรอย่างนี้โอ้โหผมทำนะครับกับ แอล ห้าสิบ นะครับซึ่งรถ แอล สามสิบหก ตัวเองนี่ไม่ค่อยได้ขับเลยนะครับแล้วก็ถัดมาเป็น แอล ห้าสิบ ตัวเองก็ยังไม่ค่อยได้ขับนะครับ รู้สึกว่า วาสนาจะไม่ถึงรถ ได้ขับแต่รถคนอื่นนะครับ นะครับ นี่นะครับผมขับรถเก่งเพราะเพราะรถลุงผมนะครับ เอาอย่าไปนอกเรื่องครับมาเข้าชมต่อ อืม อืม อ่ะ ก็น่าจะยาวพอประมาณแล้วนะคุณผู้ชมเนาะ ยางฝุ่นเยอะด้วยอะ ย้อนแสงอีกนะครับ เอาถ้างั้นก็เอาไว้เจอกันกับผมคลิปหน้ากับแทรกเตอร์โดมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ